เจ๊ที่นี่มีผงซักฟอกขายไหมคะ เจ๊เจ๊มีผงซักฟอกขายไหม
ด้านนู้นเลยค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะอ่ะ นี่ค่ะถุงใส่เลยค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
ติดอยู่ด้านล่างอะค่ะ สแกนเลยเลยค่ะ
สแกนเรียบร้อยแล้วนะคะเจ๊
จะซื้ออะไรเราไม่มีเงินนะ
เออน่ะ เจ๊สวัสดีจ้า ฉันบอกแล้วว่าเจ๊ร้านเนี้ยไม่สนใจลูกค้ามัวแต่เล่นแต่โทรศัพท์ ฉันมาที่นี่ประจำน่ะ ฉันรู้เร็วๆจะเอาอะไรก็รีบหยิบเอาเร็วๆ
เอาเลยเหรอ
ไปไปไปรีบตามมารีบตามมา เจ๊ไปก่อนนะคะ วันนี้ยังไม่อยากได้อะไร
เดี๋ยวมื้อนี้มันค่ำแล้วอั่นมื้อหน้าเดี๋ยวอ้ายมาถางหญ้าให้อีหลาใหม่เด้อ
ขอบใจเด้ออ้ายที่ดูแลนิวกับแม่มาตลอด
นิวอ้ายอยากดูแลนิวตลอดชีวิตเลยรู้จักบ่
จ้า แม่มาเก็บบักพริกซอยกันแน่ฝนสิตกแล้ว
เก็บไปโลดเก็บไปซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะฝนตกก็เศร้าตัว
ยายพร
เสียเตา
ว่าจังไดที่นัดไว้
ทางมือแรงก่อนนี่บ่ให้ถือเลขก่อนเดี๋ยวสิไปจ่ายทั้งต้นทั้งดอกดอก
บ่ได้ถัดมาหลายเทื่อแล้ว
อีหยังนี่แม่
แม่เจ้าเป็นหนี้อยู่หกล้าน บอกว่าถือรางวัลที่หนึ่งเสียวมาให้ แต่หนี้ปีหนึ่งแล้วบ่ถือจักเทื่อ
อีหลีบอกแม่ แม่ไปเอาเงินมาให้อีหยังตั้งหกล้าน
ก็เอามารักษาพ่อมึงนั่นเด้เบิดเงินตั้งว่าหกล้านบ่เศร้าก็ตายถิ่มซื่อ
ยังไงก็ต้องให้ได้มือนี่
เงินตั้งหกล้านสิไปหามาแต่ใสเป็นบ้าบ่
ปากดีแท้น้องสาว
สิให้หาตอนนี้แม่ก็บ่มีสมบัติอีหยังพอสิถึงหกล้านดอก สมบัติที่มีค่าที่สุดก็คือลูกสาวผู้เดียวนี่ล่ะ
ฉันมีเงินหกล้านจังมาไทยเอาเด้อ
แม่ ไป แม่
นิวเดี๋ยวแม่ถือเลขมาแลงแม่สิไปไถ่เอาเด้อ
นิวอ้ายมาแล้วนิว
นิวมันมาอยู่แล้ว
ฮะนิวหายไปไส
แม่เป็นหนี้เสียเพิ่นอยู่หกล้านเพิ่นเลยเอานิวไปเป็นตัวประกัน
ฮะหกล้านผมจะหาเงินเอานิวกลับมาเองครับ
ไปนอนห้องเก็บของอีกแล้ว
สิเฮ็ดอีหยังถอดเสื้อเฮ็ดหยัง
เอาไปซัก
ข่อยบ่ซักข่อยสิเมื่อบ้าน
พี่ไปใส่
สิเมื่อบ้าน
แม่เจ้าส่งมาขัดดอกแล้ว เมื่อบ่ได้ไป ไปเฮ็ดงานใส่นี้ เอา ซักให้เบิดนี่ซักแล้วก็ไปกวาดบ้านเฮาเขา
แม่
พี่คะ มีแป้งตัวไหนที่ทาแล้วไม่โอกโลก
แป้งที่ทาแล้วไม่รกโลกเหรอคะลูกค้า
โอกโลกค่ะ
รกโลก แป้งทุกตัว ทาแล้วไม่รกโลกนะคะ ลูกค้า วัสดุก็ย่อยสลายง่าย ไม่รกโลกหรอกค่ะ
เออ ช่างมันเถอะค่ะ แล้วมีที่หลบขนไหมคะ
ที่หลบฝน ข้างนอกฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็ไม่มีร่มขายด้วยค่ะ
ทำไมพนักงานร้านนี้เข้าใจยากจริงๆ
ร้านเครื่องสำอางจะมาขอซื้อที่หลบฝน เฮ้ย
พี่คะ
ว่าไงคะน้อง
มีดินสอเขียนคิ้วหัวเปเปไหมคะ
เปย์มาซื้อเครื่องสำอาง แล้วยังให้พนักงานเปย์อีกเหรอคะลูกค้า
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ส่งไม่ซื้อมันละ
สำหรับลูกค้าที่อยากจะเปิดบิลกับร้านอันนา มาดูกันว่าลูกค้าเลือกอะไรไปบ้าง บอกเลยว่าคุ้มได้กำไรแน่นอน เปิดบิลเริ่มต้นในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ลูกค้าก็เอาไปบวกกำไรเพิ่มได้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเปิดบิลกับทางร้านเรา ทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ
ดีไหม เปิดบิลแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็ได้สินค้าราคาส่งไปขายแล้ว ไม่ต้องเสี่ยงกับของหมดอายุ ของขายไม่ออกแล้วจะหมุนเงินไม่ทัน ค่อยๆเติมไปทีละนิดตามกำลังที่ขายได้ สนใจเปิดบิลกับอันนาทักมาได้เลยนะคะ
คิดเงินหน่อยค่ะ
ทั้งหมด สองร้อย ค่ะ
นี่ค่ะ น้องคะ พี่ก็มาซื้อของร้านน้องทุกวันเลย มีเครดิตให้พี่ไหม
อ๋อ ที่ร้านรับแต่เงินสดค่ะ
น่าน้องน่าพี่ก็มาอุดหนุนน้องประจำเลย แต่ละครั้งก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ก็ได้ค่ะ
ว่าแล้วคุณน้องใจดี งั้นอันนี้ลงบัญชีไว้เลยนะคะ โอ้ยในห้างก็ไม่มีแป้งตัวนี้ซะด้วย คิดเงินค่ะ
ไม่เจอกันนานเลยนะคะคุณพี่
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยออกจากบ้านนะคะ พอดีว่าพี่ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย แต่ไปช็อปในห้างฉ่ำเลยนะคะ
<laughs> เห็นด้วยเหรอคะ พอดีว่าอากาศมันร้อนนะคะ
อ๋อค่ะ งั้นก็ถ้าจะซื้ออันใหม่รบกวนจ่ายอันเดิมมาก่อนนะคะ
พี่ขอติดอันไว้ก่อนนะคะ พอดีว่าแฟนพี่ยังไม่ได้โอนตังมาให้เลยค่ะ
แต่ไปซื้อของในห้างทำไมจ่ายเงินสดได้ล่ะคะ
คุณน้องก็ในห้างเขาไม่ให้เซ็นนี่คะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอันเดิมพี่มาจ่ายนะคะ
อ่ะมะเหมียวเอาไปจ่ายอันนึง อ่ะ คิดเงินค่ะ
เอออันนี้คิดรวมกันได้ไหมคะ
ไม่ค่ะคิดแยก
แต่มาด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ
มาด้วยกันแต่จะจ่ายแยกไม่ได้หรอคะ
อ๋อ ได้ค่ะ ทอนเก้าร้อยเก้าสิบนี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะ ไม่มีถุงให้เหรอ
อ๋อ มีค่ะ
แยกถุงค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
เอ้าแม่ ทำไมต้องจ่ายแยกหนูไม่เข้าใจ
ก็แลกเอาไปไว้ใช้นะสิ ถุงนี้ก็เก็บไปไว้ใช้ที่บ้าน
แม่
นะสวัสดีครับ
อุ้ยหลานยายก็เป็นแต่สร้างแถมมาอุ้มเบิ่งกันน่ะเลี้ยงง่ายบ่นี่ให้เก่งบ่สู
กลางคืนให้อยู่เบิดคืนหัวก็หลับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบ่คือบ่ย้ายไปอยู่นำกัน
บ่ล่ะแม่มักอยู่แบบนี้มักอยู่แบบธรรมชาติอู้ยนอนหลับเป็นแต่สร้างเนาะหนาเพิ่น
แม่ผมเอากระปูมาฝาก
ไอ้มิทีน
มิว
เอามิทินได้กระปูมาหลายอยู่บ่
ครับแม่ผมเมียกันเด้อ
ไอ้ไอ้ไอ้เห็นควายสิบโตแล่นมาทางนี้บ่ควายหนูเฮียแม่ไอ้เห็นบ่
บ่เห็นได้ล่ะ เดี๋ยวไอ้จะพาไปหาไปไป
ไอ้ขอบใจละลายเด้อที่ซอยหาควายเบิดมือ
บ่เป็นหยังดอกนางแต่ว่าน้องซื้อว่าจังได
ซื้อว่าส้มผู้จ้า
น้องส้มผู้
ไอ้มิทีน
น้องส้มผู้
ถ่าโดนบ่ไอ้
โดนส้มได้ไอ้กระทาดอก
ส้มผู้
แม่
โซมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยให้ผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงอย่างสิมานี่โตเป็นไผจังมาเอิญเฮามาแม่โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิลูกเฮาเสียหายโตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลยสิบล้าน
สิบล้าน
คันบ่มีเงินสิบล้านก็บ่ต้องมาหามันเมื่อ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหน้าเครียดๆอ้ายมิทีนเราเป็นหยังแม่
คือน้ำมีทิน ไปมักผู้สาว แม่เขามาห่อคาดองสิบล้าน อุกอังน้ำอยู่นี่จักเสียจังใดมันสิไปหาอยู่ไส
เฮ้ย มิทิน
ป้ากันไหมหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือหู
เอานี่ เอาเงินมาคืนสิบล้าน
เงินห้องหกล้านเนาะเงินบอก
อีกสี่ล้านถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้ เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องสุภู
ไอ้มิทีนไอ้มาได้จังได
ไอ้มีเงินไปแต่งน้องเลยดินี่เงินสิบล้าน
อีหลีบ่ไอ้
เขาจะได้แต่งงานกันแล้วน้อง
ไม่ไหวแล้วปวดฉี่ หืบุคคลภายนอกห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตโอ้ยไม่ไหวแล้วออกมาค่อยขออนุญาตแล้วกัน
เฮ้ย ปกติประตูมันปิดอยู่ ใครเข้ามาเนี่ย เฮ้ย เข้ามาได้ยังไงคะ
พอดีหนูปวดฉี่ทนไม่ไหวค่ะก็เลยไม่ได้ไปขอ
เฮ้ย ตกใจนึกว่าโจร
หนูขอโทษนะคะพี่
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าคราวหน้าต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวมันน่ากลัวนะคะ
อุ๊ย ร้านนี้มีตัวทดลองด้วย แป้งเนื้อดีจังเลยราคาเท่าไหร่เนี่ยโห ร้อยกว่าบาทเลยเหรอ ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ทำได้นะคะ
เดี๋ยววันหลังมาดูใหม่นะคะ วันนี้รีบ
อ๋อค่ะ ป้าคนนี้มาลองแป้งทุกวันแต่ไม่เห็นเคยซื้อเลย มาทาทุกวันแต่ไม่เคยซื้อแบบนี้ไปซ่อนซะเลยดูสิจะทาอะไร
ฮะ ตัวทดลองหายไปไหน
สวัสดีค่ะคุณพอลล่า <gasps> นี่คุณไม่ได้แต่งหน้ามาเหรอ
ค่ะ คือว่า
กฎของที่นี่คือต้องแต่งหน้ามาทำงาน คุณลืมเหรอคะ
พี่ขอโทษค่ะ พอดีแป้งพี่หมด
คนอื่นที่เขาพร้อมทำงาน รอคิวอีกเยอะนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะมาบอกวิธีแต่งหน้ายังไงให้ติดทนทั้งวันและกันน้ำกันเหงื่อด้วย จะให้แต่งหน้าติดทนต้องมี primer นะจ๊ะสาวๆ เพราะเขาจะช่วยเบลอรูขุมขนให้ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น และเมคอัพติดทนทั้งวันด้วย ตัวนี้เป็น primer สูตรผิวออร่า ทาแล้วผิวจะฉ่ำวาวแบบเกาหลีเกาใจ เสร็จแล้วก็ลง บี บี มินเล่สูตรเน้นปกปิดกันน้ำกันเหงื่อ ช่วยปรับสีผิวให้สว่างขึ้น ปกปิดจุดด่างดำรอยสิวได้ดีมาก เป็น บี บี เนื้อ matte ให้ความรู้สึกเบาสบายไม่หนักหน้า และเนื้อเขาก็เกลี่ยง่ายมากด้วย เราชอบผิวแบบนี้มาก มันดูฉ่ำๆเงาๆ แบบผิวสุขภาพดีอ่ะทุกคน ไม่ได้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะถือว่าสบายผิวโอเคเลย มินเล่ primer กับ บี บี เนื้อ matte ใช้คู่กันปังมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาช็อปเครื่องสำอางกันนะคะ แต่วันนี้เราจะถ่ายให้ดูแบบหมดเปลือกเลยนะคะ ว่าเราใช้เครื่องสำอางอะไรกันบ้าง ร้านนี้เป็นร้านประจำของเราเลยนะคะ เรามาซื้อบ่อยมาก
นี่เธอ มาถ่ายอะไรอยู่หน้าร้านฉัน
ถ่ายคอนเทนต์ไงคะป้า
มาถ่ายหน้าร้านคนอื่นอ่ะ ขออนุญาตหรือยัง
ต้องขออนุญาตด้วยเหรอคะ สมัยนี้ใครก็ถ่ายกันทั้งนั้น
แต่มันหน้าร้านฉัน เธอไม่มีสิทธิ์มาถ่ายมั่วซั่ว
ป้าจะโวยวายทำไม ก็แค่มาถ่ายคอนเทนต์ไม่ได้ทำให้ร้านป้าเสียหายสักหน่อย
นี่มันร้านฉัน ถ้าอยากถ่ายก็จ่ายเงินมา ไม่ใช่มาถ่ายง่ายๆฟรีๆแบบนี้
ป้า นี่มันสมัยไหนแล้ว ตามโลกเขาให้ทันบ้าง ไม่ใช่อยู่ในแต่กะลา
อย่าเด็กปากเสียออกไปจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้ ไปถ่ายที่อื่นเลยไป
ฉันจะไม่มาซื้อของที่ร้านนี้อีก